อุ้ยแม่
ตกใจไหม
แม่หนูกะจะแกล้งแม่นะคะ
โดนแกล้งใช่ไหมคะลูก
โดนแกล้งกลับค่ะแม่
แม่ก็กลัวตัวเองแม่กลัวลูกกลัวตัวเอง
กลัวตัวเอง
โอ้พุทโธธโมสังโฆลูกเอ้ย
อกหนูจะแตกค่ะแม่
ตกใจหมด
มีความแบบลึกลับอะแม่
นั้นแม่มานี่นิดนึงอยากให้ลูกมาแกะเชื่อมโยงหน่อย
ค่ะ
มีละครให้3เรื่องจงตอบคำถามว่า3เรื่องนี้แกะเชื่อมโยงกันยังไงโดมทอง
โดมทอง
วังน้ำค้าง
วังน้ำค้าง
และก็เคหาสน์นางคอย
อุ๊ยนี่มัน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สามเรื่องนี้ค่ะแม่หนูขอใช้โอกาสตอบค่ะหนูกดปุ่มเลยมันต้องเป็นละครแบบลี้ลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็ทั้งสามชื่อที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นชื่อสถานที่หมดเลยค่ะแม่
โอเค อ่า ถูกต้องครั
อุ้ยโอ้โห ขนลุกสู้เลยค่ะแม่
บ <laughs> จะบอกว่า3เรื่องนี้เส้นเรื่องละครน่ะมันจะผูกกับสถานที่มันจะมีความลี้ลับ
ใช่ เขาเรียกว่า Gothic ไหมแม่ นิยาย Gothic อ่ะ
อีหยัง
มันก็จะมีความแบบว่าเนื้อเรื่องที่มีความลึกลับซับซ้อนสืบสวนสอบสวนนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นอายความแบบว่าสถานที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันจะต้องแบบอยู่ที่บ้านอยู่ที่คฤหาสน์ปราสาทอะไรที่มันมีความแบบลึกลับซับซ้อนมันจะต้องมีห้องแปลกๆอย่างแบบชั้นใต้ดินห้องใต้หลังคาอะไรประมาณเนี้ย
อ่า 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 โอ้ มัน จะผีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้
ละครแนวเนี้ยแนว Gothic เนี่ยมักจะใช้ชื่อสถานที่เป็นชื่อเรื่อง
อ่าใช
เห็นปะ
่
แล้วเราช่อง 7 HD ของเราเมื่อก่อนช่อง7สีเนี่ยทำละครแนวนี้มานะคะขอบอกเลยเรตติ้งด
เรตติ้งดี
ี เรตติ้งกระฉูดจริง
คือโดยพื้นของความผีความละครผีลี้ลับอ่ะมันดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบอยากรู้ว่า
ๆ เนาะ อ๋อใช่มัน
อยากรู้อยากเห็นว่าสรุปบทสรุปสุดท้ายแล้วปมเนี้ยมันจะจบลงยัง่ไงอ่ะ
เนาะ ใช แล้วแม่สังเกตจริงๆนะละครแนวนี้คนที่เข้ามาไขความลับจะต้องเป็นนางเอก
โอ้จริงแม่จริง
ว่ามะ จะต้องเป็นนางเอกซึ่งจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ที่จะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะที่บ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เรามาถอดรหัสเลยแล้วกัน
สามเรื่องที่พูดไปเรามาจัด grouping ของละครให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันละกัน
ใช่ เนาะมาเริ่มที่เรื่องแรกเลย
เรื่องแรก
เรื่องแรกเนี่ยแม่คุ้นเคยเป็นอย่างดี
ค่ะ
โดมทอง
โดมทอง
โดมทองเนี่ยจำได้ว่าช่อง7ผลิตมา2 เวอร์ชัน
สองเวอร์ชัน
ก็คือในปี 2542
ค่ะ <laughs>
กับ 2556 ซึ่งโดมทองเป็นบทประพันธ์ของคุณวราภา แล้วก็บทโทรทัศน์โดยคุณภาวิทย์พระเอกของเราก็คือคุณอดิตหรือว่าพี่ลบเนี่ยในปี 2542 เนี่ยนำแสดงโดยพี่ตัวค่ะ
ว้ายไอดอลแม่พี่ตัวสรัญูยู
ถ ก 2556 นำแสดงโดย
พี่วีวีรภาพค่ะเออ
ส่วนนางเอก
วิรงรองแล้วก็คุณพับพึ่ง
วิรงรอง นำแสดงโดยน้ำผึ้งพี่ตัวกับ
ค่ะ
น้ำผึ้งณัฐริกา
อ้าวนี่มันคู่รักมนต์รักลูกทุ่ง
ใช่ไหม2556
<laughs> ก็คือพี่เปรี้ยวนั่นเองเออ
อ๋อแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะบอก MVP คนที่หนึ่งในบทของแสงแขเป็นใครรู้ไหมคะ
แสงแข เป็นใครคะ
เป็นกระติบค่ะรู้อยู่แล้วกระติบ
มีความร้ายจิตจิตอ่ะเออ
แต่ในยุค 2542 เป็นกิ๊กสุวัจนีอาจจะแบบ
ค่ะ
ร้ายแบบฉลายอ่ะ แล้วก็ MVP ขึ้นหิ้งเลยค่ะความหลอนอยู่ที่คุณย่า
ใช่กับห้องใต้หลังคา
เป็นคุ
มนทา
ณมนทานำแสดงโดยคุณยายมาลาศรีอิสรังกูลณอยุธยา
อืม ค่ะ
ในเวอร์ชั่น 2556 คุณหญิงย่าเนี่ยคุณหญิงย่าเป็น
อาดวงดาวเออแต่ว่าจริงๆแล้วเวอร์ชัน56อ่ะตอนสมัยที่เขายังเป็นสาวอ่ะแม่พี่ยุ้ยก็มาเล่นนะพี่ยุ้ยจิรนันท์
อ๋อใช่ใช่คือพี่น้องชอบผู้ชายคนเดียวกันแต่ผู้ชายชอบน้องไงกลายเป็นโศกนาฏกรรมบนยอดโดม
บนโดม <laughs> ใช่บนยอดโดม
เห็นป่ะ ในยุคต่อมาเป็นวิรงรองเขาก็มาเฮ้ยเขามาเจอ
เยือนเข้ามาเยือนในโดมทองแห่งนี้
เนาะ มันก็เจอเรื่องราวความลี้ลับมากมายเลย
ใช่ก็เข้าพล็อตละครผีแหละว่าเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยแหละมีความเชื่อมโยงกับตัวละครในอดีตมันก็เลยทำให้แบบ feel sense แรงอะแม่เออ
ใช่ ฉากที่ถูกกล่าวขานก็คือฉากที่รถม้าผีขี่รถม้าแล้วนางเอกเนี่ยยืนอยู่บนหน้าต่าง
อืม อืม
นางก็จะเห็นวิญญาณบนรถม้าจ้องมองมาที่
อืม ยอดใช่
หน้าต่าง ยอดโดม อีกฉากหนึ่งเพลง
เพลงใช
ใช่ไหม
่ ฟังตอนกลางคืนนี่คือหลอนแอบหลอนอยู่นะ
โอ้เพลงอะไรนะลูก
นางครวญเอ
อ๋อ
อ
อันนี้อยากให้ผู้ชมไปติดตามต่อมาเป็นเรื่อง
วังน้ำค้างอีกเรื่องหนึ่ง
วังน้ำค้าง วังน้ำค้างเนี่ยออกอากาศทางช่องเจ็ดสีในปี 2552 คนเขียนบทก็จะเป็นดลกมลคนหลังม่านถูกป่ะผู้กำกับเนี่ยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นคุณเอกภพตันหยงมาสกุลในปี
2552 ใช่ค่ะ
2552 เนี่ยวังน้ำค้างตอนนั้นนำแสดงโดย
เป็นพี่วินทาวินเอ
กับพิงกี้
อ พี่พิงกี้ใช
สาวิกาแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเขาก็เล่นกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง
่ ใช่นั่นก็คือพี่เอมี่พี่เอมี่กลิ่น
นะ แล้วก็ตัวดำเนินเรื่องของเรื่องนี้อีกคนหนึ่งก็คือจะเป็น
พี่เคลลี่
พี่เคลลี่
เอ
เส้นเรื่องคร่าวๆไงนะลูก
เส้นเรื่องคร่าวๆนะคะก็คืออ่ะเอาเป็นว่านางเอกเนี่ยก็คือเป็นลูกของโอ้โหเล่ายากเหมือนกันนะเนี่ยแม่
นางเอกเป็นลูกบุญธรรมของ
ใช่นางเอกเป็นลูกบุญธรรมของพี่เฮนรี่
ในหัว เศรษฐีบุญลือ
พิง ใช่เศรษฐีบุญลือคือเขาอะก็พยายามปกปิดว่าแบบเนี่ยยูก็เป็นลูกเรานะไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือมันก็ไปบังเอิญไปเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
เอาเหรอ อ่ะคลี่คลายปมอีกแล้วเห็นป่ะ
ชายที่คลายปมอีกแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วแม่ของนางเนี่ยคือโดนลักไปฆ่า
เออ เอาเหรอ
ใช่ แม่ของนางไปลักไปฆ่ากลางทะเลเลย เออโดยคนที่เป็นฆาตกรตัวจริงเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
ต้องไปหาใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องไปหาสืบหากันว่าใครคือแม่ที่แท้จริงแล้วแบบโดนใครฆ่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ แต่อยากให้คนติดตามไปว่าเฮ้ยมันเป็นใครมันเป็นใครอะไรแบบนี้มากกว่า
ใช่ตัวละครนี้มันมีปมอะไรกับตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่อ่ะมาเรื่องสุดท้ายกัน
อ่า
อันนี้ขอพูดซะหน่อยเนอะมันเป็นละครที่ใหม่หน่อยแต่จะบอกว่าเส้นเรื่องมันน่ะถูกจัดอยู่ในหมวดนี้แหละละครแนว Gothic เนาะ
เออ อืม
ก็คือแค่
เคหาสน์นางคอยเออ
นางคอย เรื่องนี้เป็นนิยายแนวลึกลับสอบสวนอะไรอย่างนี้ซึ่งของคุณหมอพงศกร
คุณหมอ ใช่
เรื่องนี้เส้นเรื่องเขาเรียกว่า ฉากทัศน์ของเรื่องแล้วกันจะเกิดอยู่ในเคหาสน์ถูกไหม
ใช่เคหาสน์นางคอยอ่ะสมชื่อเลย
ก็คือจะเป็นอยู่ริมทะเล
อุ้ยความเคหาสน์มันก็อยู่บนผาชะง่อนตัวละครเนี่ยถ้าถึงจำไม่ผิดคือแหล่งใต้กันด้วย
ใช่ก็คือ location จะเป็นในทางภาคใต้เลยแล้วก็เคหาสน์นางคอยเนี่ยนอกจากเส้นเรื่องแล้วที่น่าติดตามความน่าสนใจของเคหาสน์นางคอยก็คือนักแสดง
ใช่ ค่ะ ค่ะ เออ
นอกจากนักแสดงนำที่มีน้องบูมกิตก้อง
เป็นพระเอก
น้องพิงพลอย
ค่ะนางเอก
นะเป็นนางเอกก็มีน้องโอ๊ตลัทธีถูกไหม
อ่า
นอกจากนั้นเนี่ยเป็นการกลับมา comeback ทางช่องหน้าจอช่อง7ก็คือของ
พี่อ้อนเกวลินอืม
คุณอ้อน น้องอ้อนเกวลินคือหายไปนาน
ใช่หายไปนานแฟนๆละครก็คือคิดถึงนะ
ใช่แล้วก็
เข้าไปดูคอมเมนต์คือมีแต่คนพูดถึงแบบพี่ออนว่าแบบอุ้ยพี่อ้อน
เห็นว่า
welcome back ค่ะอะไรเออ
ใช่แล้วปมสำคัญก็คือเกิดจาก
ก็เนี่ยแหละเป็น key man สำคัญด้วยพี่อ้อนเออ
ใช่ไหม แล้วคีแมนภายใต้อะไรนะ
หน้ากากเนาะเออ
อยากใช้คำว่า Iron Lady อ่ะได้ป่ะ
ได้ปะ
อีกอย่างหนึ่งนอกจากน้องอ้อนนะก็จะมีพี่พีททองเจือ
อ่า
นะ ต้อมรัชนีกรอันนี้เราก็ยังพอเห็นอยู่แต่คนนี้หายจากหน้าจอช่อง7ไประยะใหญ่ๆนะก็คือจะเป็นคุณแมนสุภกิจ
อ่าใช่ใช่ใช่ คนนั้นคือ อ่าค่ะ
โอ้หายไปนานคนนี้ก็มาแม้จะแบบอาจจะไม่ใช่ตัวเดินหลักอ่ะ แต่ก็เห็นก็พอหายให้หายคิดถึง
ให้ใช่
อันนี้ต้องไปติดตามเพราะเรื่องนี้มันพลิกไปพลิกมา
ใช่พลิกไปพลิกมาจริงต้อง
คนที่เราคิดว่าใช่
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องติดตามดูแบบทุกตอนถึงจะเข้าใจสลายป่มได้
อย่างเงี้ย ใช เนาะละครที่เราหยิบมาจริงๆอ่ะอยากรีวิวคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมีอีกนะมันมีอีกละครแนวผีแนวอะไรแต่ว่าเราจัด grouping แล้วกันว่า3เรื่องนี้มันแนว Gothic
เห็นได้ชัดเลยว่าแบบเป็นสถานที่ที่แบบเกิดเรื่องขึ้นแล้วละครแนว
เนาะ เออ อืม
Gothic 3เรื่องที่เรายกมาเนี่ยหนูสังเกตอีกอย่างหนึ่ง location บ้านไม่ว่าจะเป็นโดมทองไม่ว่าจะเป็นวังน้ำค้างเคหาสน์นางคอยมันจะต้องเหมือนอยู่บนเกาะร้างอะแม่
โอ้เนาะ
มันจะเป็นอาจจะไม่ได้เกาะร้างขนาดนั้นแต่เป็น feel ว่าแบบว่าอยู่ในสถานที่ที่อ่ะติดทะเลไม่ติดทะเลก็อยู่บนยอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
เราก็เอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ฟังกัน
จริงๆอยากให้คุณผู้ชมอ่ะที่ดูคลิปเราอ่ะแนะนำมานะว่าเฮ้ยจริงๆมันมีอีก เราตกเรื่องไหนไปหรือเปล่ามาคอมเมนต์มาอยากให้คอมเมนต์ฝากร้านเลยลูกฝากเลยว่า
คอมเมนต์มาคุยกัน ฝากร้านเลยค่ะว่า
จะไปติดตามละครที่เรารีวิวมาเนี่ยที่ไหนบ้าง
BUGABOO.TV เหมือนเดิมค่ะถ้าอยากจะดูเรื่องไหนสามเรื่องที่เราพูดมาเนี่ยก็คือมีอยู่ใน Bugaboo TV หมดเลยรวมถึงโดมทองเวอร์ชั่น 2542 ก็มีใน Bugaboo เหมือนกัน
มีเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่
น่าสนใจก็ลองไปติดตามดูแล้วก็อย่าลืม
ใช่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
หลอน
EP นี้ไปกับความหลอนค่ะ ไปก่อนเนาะ
ๆไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย